ถ้าเป็นปูนตาไอ้ประเภทสัตว์ใหญ่เลื้อยคลานนะไอ้สัตว์ใหญ่จัดคานสี่เท้านะครับ65
ครับ ครับ
บาท
65ตอนนี้เกือบ200แล้วใช่ไหม
ประมาณ100 กว่าบาท
ร้อยกว่า
100 กว่าบาท ก็นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่เราต้องพูดว่า เมื่อของมันแพงขึ้น
ครับ
นะครับ การที่จะทำยังไงให้ของนั้นอยู่กับเราได้นานที่สุดมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องคิด นั่นความหมายบางทีคือจะไป
อืม
save อะไรถูกๆและจะให้มันดีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นได้ยากยากมากนะครับเพราะฉะนั้นบางอย่างต้องแลกว่าคุณภาพมันก็ต้องมาคู่กันกับราคาที่มันจะสูงขึ้น
ครับ ครับผม
สังเกตรถเบนซ์จะให้มันราคาเท่ากับโตโยต้าเป็นไปได้ไหม
ผมก็ซื้อรถเบนซ์ดีกว่า
ทุกคนก็ไปซื้อรถเบนซ์แล้วโตโยต้าไม่ต้องขายแล้วด้วยงั้น
<laughs> ใช่ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณภาพพอมันดีกว่าราคาก็จะสูงขึ้น
ครับผม
นะครับไอการที่จะทำคลาสของไอตัวโตโยต้าให้มันแพงเท่ารถเบนซ์ราคาก็จะไปพอรถเบนซ์
อืม
ก็จะอยู่ดุลพินิจละคนจะใช้อะไรกันแต่แน่นอนนะครับหลายๆ
ครับผม
ครั้งบ้านเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับเราอยู่กับครอบครัวเพราะฉะนั้นก็ต้องให้มันปลอดภัยนะครับการตรวจอาคารบ่อยๆก็เป็นสิ่งที่ดีตอนนี้ยังมีเวลาเหลือนะครับโทรมาได้ 023192908 นะครับ แล้วก็เราก็จะมีแจกหนังสือให้ แน่นอนครับหลายครั้งบางทีเนี่ยเราจะสังเกตบ้านทรงไทย ที่ปลูกได้ตามหลักของทฤษฎีมันมีด้วยนะ ทฤษฎีของบ้านทรงไทยมันมีด้วยนะบอกว่าฝาปะกนต้องเป็นยังไง แล้วก็การหันหน้าหรือการหันประตูต้องไปทางทิศไหน
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นหลักเบื้องต้นตามหลักของบ้านทรงไทย
ครับ
เริ่ม
อย่างเรือนนี่ต้องข้างหน้าต้องเป็นห้องอะไรด้านซ้ายต้องเป็นห้องอะไรเขาจะมีหลัก
มี คล้ายๆหลักสถาปนิกอะที่บอกว่าไอ้ห้องนอนควรจะมาอยู่ทางอีกทิศหนึ่งไม่เหนือก็ใต้นะลมจะดีใ
ชานผัก ครับ ครับ
ครับ
ช่ไหมครับห้ามไปอยู่ทิศตะวันตกเพราะมันจะร้อนมันเป็นหลักเดียวกันแต่ตรงนั้นเขาเป็นภูมิปัญญาล้วนๆเลย
แต่ผมยกได้ขุนต้องสูงกว่าไม่ก่อนเลย
ค่อยสูงไว้ก่อนสูงที่บางที3 เมตรขึ้นมาโอ้โหน้ำมาเหอะ3-4 เมตรปี54สบายเข้าไปชั้น2เล็กน้อยนะแต่ไม่มีผลอะไรกับเขามาก
ครับ
แต่ถ้าปัจจุบันเป็นยังไงครับ มาเท่าไหร่มาเท่านั้นมาเท่าไหร่กองเต็มบ้านเท่านั้นเลยใช่ไหมเฟอร์นิเจอร์ไปหมดเคยมีคนถามผมนะว่า จะดีดบ้าน ดีไหม บ้านปูนเนี่ย ผมบอกว่าถ้าดีดบ้านนะคุณต่อเติม ชั้น3ดีกว่า1ถูกกว่า
ถูกกว่า
2ปลอดภัยกว่า
ครับ
เพราะถ้าดีดบ้านเครื่องมือไม่พร้อมอันตรายมีสายหนึ่งครับและน่าจะเป็นสายสุดท้ายด้วยสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญเลยครับคุณอะไรครับ
ชื่อเอกครับผม
คุณเอกครับสวัสดีครับ
ครับคือจะมาปรึกษาเรื่อง
ครับ
เพดานข้างบนชั้นสองนะครับมีน้ำมีรั่วซึมบ่อยอะครับ
ครับ เพดานชั้นสองเป็นช่วงห้องน้ำหรือเป็นดาดฟ้าครับ
เป็นดาดฟ้าครับพอดีสร้างมาประมาณ10 ปีแล้วอะครับ
อ๋อถ้า10 ปีนี่ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะตามรูปของอาคารนะ จริงๆต้องบอกอย่างนี้คุณเอกปกติเนี่ยดาดฟ้าเนี่ย
ครับ
การใช้คอนกรีตที่ดีต้องผสมน้ำยากันซึมแต่ช่างโดยส่วนใหญ่มักจะหลีกเลี่ยงน้ำยากันซึมเพราะราคาแพงลิตร 1,000 กว่า 2,000 บาทมักจะใช้เป็นน้ำยาหยุดน้ำ ซึ่งพวกนี้พอใช้ไปเกิน 2-3 ปีน้ำก็จะเริ่มซึมทางแก้นะครับถ้าดาดฟ้าเรายังไม่ปูกระเบื้องนะครับใช้คริสตัลซีเมนต์หรือซีเมนต์กันซึมทา3เที่ยว นะครับเที่ยวที่1แนวตั้งเที่ยวที่2แนวนอนเที่ยวที่3แนวตั้งนะครับมันจะป้องกันไม่ให้น้ำ ไหลจากดาดฟ้าลงมาสู่พื้นที่ในอาคารเราได้ผมเคย test โดยใส่ที่ กล่องกระดาษแข็ง
ครับ
เอาน้ำกรอกใส่เลยหลังจากทา น้ำไม่ซึมเพราะฉะนั้นซีเมนต์สบายมากนะครับเอาวิธีนี้ไปใช้แต่ก่อนจะทากำจัดคราบสกปรกของพื้นออกก่อนนะครับคราบตะไคร่คราบอะไรเอาไอ้ออกให้หมด
อ๋อ อ๋อหมายถึงขัดพื้นก่อนใช่ไหมครับ
นะครับแล้วก็ทาได้เลย นะครับ
อ๋อครับ
อย่างนี้เดี๋ยวยังไงคุณเอกฝากชื่อและเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ไว้หลังไมค์นะครับเราจะให้เจ้าหน้าที่ประสานกลับไปแล้วก็จัดส่งหนังสือไปให้นะครับ
ได้ครับ
โอเคนะครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับครับก็เป็นหนึ่งสายนะครับยิ่งช่วงนี้แหมฝนเริ่มมาเมื่อวานโอ้โหเมื่อเช้าพา
ครับ
พายุครับ
ยุมานะฝนตกก็เอาง่ายๆก็ป้องกันไว้ครับรีบทำก่อนที่จะเข้าสู่หน้าฝนนะเดี๋ยวยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญบ้านเราดูแลเรื่อยๆมันจะอยู่กับเราได้นานนะครับถ้าบ้านเราที่นานๆดูแลทีพอมันพังแล้วพังเลย
ครับ ครับผม ครับผมครับ
นะครับแล้วพอพังปุ๊บมาอย่าไปคิดเลยครับ ไอ้เรื่องถ้าคนไม่อยู่บ้านก็ดีไปแต่เงินจ่ายแน่นอนนะครับ <laughs> จ่ายแน่นอนเจ๋งนะครับอ่ะมีอีกหนึ่งสายครับ สวัสดีครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
คืออยากทราบว่าจะสร้างบ้านอยู่ในพื้นที่ที่มันต่ำกว่าถนน1 เมตรนะคะ
ครับ
แต่ไม่ต้องการถมดินได้ไหม
จริงๆหลักการง่ายๆครับคือเราไม่ต้องไปถมดินอะไรนะเพราะถมดินเดี๋ยวนี้แพง
ค่ะ
ต่อไร่ต่อเมตรนี่เดี๋ยวนี้ 3-4 แสนมันจะเสียคอสไปเปล่าๆนะครับยกเสาตอหม้อขึ้นมาสักเมตร
ใช่
20ถึงเมตร 50เสาตอหม้อความหมายก็คือเหมือนเป็นเสาที่อยู่ใต้ดินนี่แหละครับนะครับแล้วก็ไปซีลด้านข้างของตัวบ้านจะด้วยเป็นโครงเหล็กกุไฟเบอร์ซีเมนต์ก็ได้นะครับ บ้านเราก็จะสูงกว่าถนนและโดยที่ไม่ต้องไปถมดิน เพราะส่วนใหญ่บ้านที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับหรือจะต่างจังหวัดก็ดี
อืม
นะครับเมื่อมีการใช้น้ำบาดาลดินยังไงก็ทรุดลงไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเราจะสูงกว่าสักเมตรกว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
ครับ
นะครับ
ค่ะ
โอเคนะครับยังไงฝากเบอร์ชื่อที่อยู่แล้วก็ เบอร์โทรไว้หลังไมค์นะครับเราจะจัดส่งหนังสือไปให้นะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับนะครับแหมก็สมควรแก่เวลา
ครับ
นะครับแหมมาวินาทีสุดท้ายจริงๆนะแฟนรายการเราส่วนใหญ่แบบดูให้เต็มเหนียวก่อนนะอ่ะวันนี้นะฮะก็สมควรแก่เวลาคงต้องขอลาแต่เพียงแค่นี้พบกันใหม่วันเสาร์หน้า
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ